คือขนาดผ้าขาวม้าพาดข้าง มื้อนี้สิไปเอาปลาให้แม่เฒ่านะคะ ท่านพี่ลาวสิไปเอาปลาให้แม่เฒ่า บ่ ปลาเลือกได้อีกต่างหาก เลือกได้ เลือกได้ ท่านมหาเฮากะดีๆ เด้อท่านมหา เกิบท่านมหาน่ะลื่นดีแท้เด้ <laughs> เอาอย่างดอก กล้องก็อยู่นี่ล่ะ ช็อตเด็ดล้อลื่นคือเทื่อนั่นล่ะ <laughs> โอ้ ยาวดีเว้ย <coughs> ลมก็พัดแฮงๆ เก็บปลาท่าบ่ โอ้ย เขาสิเก็บปลาท่าปานนั้น ถอดส่งออกอะลงเลย ได้มันติดแล้วไหม
ใส่ได้ทั้งนอกทั้งในกันแหละ ใส่ได้ก็ดี
ตอนนี้กำลังตีน้ำอยู่นะคะ เพื่อให้ไล่ปลามันเข้ามอง กำลังตีน้ำไล่ปลาเข้ามองอยู่ เออ รู้สึกว่าตรงนี้สิติดแล้วนี่ ตรงนี้ติดแล้ว เพราะว่าน้ำตีงเป็นกระเพื่อมกระเพื่อมแล้ว อู้ มดแดงไฟกัด ให้มดแดงอันส้มกัด มดส้มกัด ไปเป็นอาหารปลาซะ ตีน้ำไล่ปลา เพราะว่าเนื่องจากปลามันหนาวนะคะ มันเลยไม่ตีง ปลามันหนาว มันเลยบ่อยากตีง เพิ่นก็เลยบอกว่าตีน้ำไล่ปลาให้มันว่ายน้ำเข้ามาหามอง ลงน้ำแบบอยากกินปลาแบบ โอ้ ตัวนี้ติดแล้ว ติดแล้ว ติดแน่นอน ติดแน่นอน นี่ แล้วก็ตีน้ำไปก่อน ลมพัดแฮงแฮง ใส่มองแบบต้องลงน้ำย่างอ้อมเอาค่ะ โอ้ย พุ้นน่ะ
เก็บอันปลายห้อยๆ มันเนี่ยบ่
ว้าว บ่ธรรมดา
ธรรมดา
ธรรมดาเด้อค่ะ
มันกด
โอ้ย พุ้นน่ะ
เก็บอันปลายห้อยๆ มันนี่บ่
ว้าว บ่ธรรมดา
ธรรมดา
ธรรมดาเด้อค่ะ
มันปด
ไป โอเค โอเค มันย่างไป เนาะ แม่น แม่น เอาแนวมาใส่ปลาก่อนนะคะพี่น้องค่ะ ปลามันหลายแล้วนะคะ โอ้ มดแดงไฟกัด ไอ้มดแดงกัด นะคะ กำลังปลดปลา ปลาอีหยังคือโตพุ้นน่ะ เป็นเวิ้งบางใหญ่นึงพุ้นน่ะ
ตอง
ปลาตอง
ปลาตองตัวนั้นแหละ
บ่ได้จักเทื่อปลาตองก็ได้
ที่เราเอาบ่ได้นั่นแหละ
แม่น
โอ้ย อย่าปลดเด้
ใจเย็น มันต้องเก็บเอาขึ้นมาทางเทิง มันต้องเอาขึ้นมาเก็บทางเทิง มันจะง่าย
ขึ้นมามันยาวนี่แหละ มองมันยาว
มันสิได้ซื้อแทนเขาอีก
ที่ได้ของเขาเจ้านี่ละ
เพิ่นบ่ตัด เพิ่นบ่ได้ตัดมอง
เดี๋ยวกูก็ต้องได้ปลดปลาวะ
เออ ตัวนั้นนะอ๋อง ตัวข้างใต้พี่ มันสิตกนั่นแหละ ตัวนั้น ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ใกล้ๆ นี่ โอ้ย เขาพอดีเป๊ะ
เก็บที่ปลา
มื้อนี้เชฟสิเฮ็ดเมนูหยังน้อ
ก้อยปลาสู่กิน มันจะก้อยปลาอยู่
ก้อยปลา มื้อนี้ท่าน
ส่งเฮีย
อ๋อ ฟ้า ส่งท่านก็ได้การเนาะ
สุกเนาะ
ก้อยปลา เพิ่นสิก้อยปลาสู่กินนะคะมื้อนี้ เราต้องตัดออกให้เบิดบ่
ตัดเงี่ยง ตัดเงี่ยงเนาะ ปักคอครับ เวลาคุณไปทำกิน
เว้าดังๆ นะเชฟ บ่ได้ยิน ไหนดูก่อน
โอ้ เลือดไหลทางปลานี่
ต้องเอาแต่เนื้อมันเหรอ อ๋อ
เอาแต่ซีนมันเอาแต่ซีนมันเอาซีนมันนะครับเอาเนื้อมัน
อา
เอาเนื้อมันมา สับ
เอาแต่เนื้อมันไว้สับ ว่าแม่นเฮ็ดปลาแซลมอน
อืม
ให้เบิ่งวิธีการทำก่อน
จะโอโปนต้มเอาไปต้มโอโป
เอาไว้ต้มบ่ อ๋อ
นต้ม ทอดเสียบ
โครงมันเอาไว้ต้ม เอาไว้ทอดก็แซ่บ เอาอันนี้ แต่ว่ามื้อนี้เราเฮ็ดก้อย เราก็เลยสิเอาไว้ต้มโครงซดน้ำ นี่ก็จะ
สับสับ
ซอยเพื่อสับนะคะ
แป้งมันยังอ่อนอยู่ค่ะบ่ได้กินแต่น้ำ
อืม อืม
ฮะน้ำมันกันยังอ่อนน้ำก็จะส้มแล้ว นี่ตัวนี้ก็ได้แก้แล้วแก้วแล้วบัวชิมมันก็
เอาจักหน่อย
แช่งนั่นน่ะที่มันหน่วยนั่นก็
อ้าว คือเป็นท่านั้นล่ะบาดนี้ ได้ท่าใหม่แล้ว <laughs> ได้ท่าใหม่แล้วค่ะ
หาว่า
ท่านี้เด้อจั่งแซ่บยายอ๋อง
อืม
ท่าฟักท่านี้เด้อจั่งแซ่บจ้า
อืม
เพิ่นว่า เนื่องจากเราต้องใช้พลังนะคะ ในการสับให้มันละเอียดนะคะ ว่า
หนุมานงอยขอนเลยเคยเห็นหนุมานงอยขอน
บ่ค่ะ ท่าอะไรนะคะ
หนุมานงอยขอน
หนุมานงอยขอน แต่ว่า อั่น เมียเบิ่งนี่เสือ <laughs> ลิงงอยขอน <laughs> บ่แม่นหนุมานค่ะ ลิง
งอยขอน
ดีแต่บ่ลิงถือลูกท้อเลย <chuckles>
งอย
เออ โอ้ ระวังสับมือเจ้าของเด้อจ้า สับหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ต้องให้ละเอียด เปลี่ยนท่าประมาณสี่ห้าท่าแล้วค่ะ บริการนี้
ละเอียดกัน ปลาตองกำ ปลาตองกำ
ก้างเยอะ
ใส่ปลาร้าสักหน่อย เราจะเอามดแดงนะครับ มดแดง เอามดแดง เนี่ยต้มมดแดง
ว้าย ไปนำฮอดที่พุ้นบ่มดแดงนี่
ครับ
เส
รังมดแดง
ใส่
รังมดแดง หัวออก
เสือว่า เดี๋ยว เดี๋ยว ฮ้างบ่ฮ้างแน่นะ
เอา ใส่มดแดง เราจะก้อยมดแดงครับ เราเจอตัวมันแล้ว
ว้าว โอ้โห โอ้โห โอ้ ไหลออกมา ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มดแดง
โอ้ วางไว้ก่อน
เฮ้ย เฮ้ย ดูก้อยมดแดง
ปล่อยไว้ก่อนนะครับ ให้มันฉี่ใส่
เอาน้ำฉี่มันบ่นี่
น้ำฉี่ก็จะเป็นน้ำเปรี้ยวๆ
อ๋อ เอาน้ำฉี่มัน เอาน้ำฉี่มดแดง จากฮังคักเลย
ให้มันฉี่ใส่นะครับ ให้มันฉี่ใส่ กวนมันฉี่ใส่ ฉี่ใส่เปรี้ยวๆ ครับ เปรี้ยว
สุกแล้วบ่นี่ <laughs> มดแดง มดแดงฉี่ใส่สุกเลยบ่ ก้อยมดแดงของแท้ อ๋อ มดแดงได้จากต้นมะม่วงของแท้เลยเด้นี่ กูเฮ็ดฮังอยู่ดีๆ บ่ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย ไปค่ะพี่น้อง ไปเฮ็ดฮังอยู่ดีๆ
อาหารสับ
เออ เฮ็ดฮังอยู่ดีๆ
หอมเลยครับ หอมเลย
เดี๋ยว
น้ำซุปใส่ ใส่พริกครับ ใส่พริก ข้าวคั่ว ชูรส ไป คลุก คนเล คนเล คนเลให้เข้ากัน
โอ้ เหนียว เหนียว
ก้อยนะครับ ก้อย เรียกว่าก้อย
โอ้ ซิมเบิ่ง
ซิม จาง
จาง เราต้องมีตัวช่วยนะคะ นิ้วมือ <laughs> นิ้วมืออันซิมเมื่อกี้นี่แหละ พอดีมันแซ่บดิ สงสัยจะจางแฮง
โอเค
โอเคแล้วปะ
ใส่หอมลงไป โอเคครับ ตักได้เลย
พร้อมเสิร์ฟแล้วเหรอ
พร้อมเลย
พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ โอ้ โอ้ย หอมแท้ หอมข้าวคั่ว เป็นเหนียวๆ เนาะ จะเป็นก้อนเหนียวๆ เรียบร้อยนะคะ ชิมให้ท่านผู้ชมเบิ่งแหน่นิดหนึ่งบาดเนี่ย เด็ดเลย
โอ้
ก้อยแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ